วันนี้ก็ว่างมาทำอาหารให้ดูกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะทำเมนูคือต้มยำกุ้งค่ะ หรือต้มยำรวมมิตร แต่คงไม่รวมมิตรหรอกเพราะมีกุ้งกับปลาหมึกเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวมาดูเครื่องปรุงกันค่ะ กุ้งนะคะ ปลาหมึก พริกขี้หนู พริกชี้ฟ้า หอมแดงค่ะ น้ำมะนาวค่ะ อันนี้เราคั้นไว้แล้วนะ วันนี้ก็จะเป็นเมนูต้มยำน้ำข้นนะคะ ก็มีพริกเผากับนมจืดนะคะ ตะไคร้ เห็ดฟาง ข่า แล้วก็มะกรูดนะคะ วันนี้ใช้หมึกกระดองนะคะ พอดีเดินไปเจอหมึกกระดองก็เอาหมึกกระดองนี่แหละมาบั้งก่อนเลยค่ะ จะได้มีลายของปลาหมึกน่ากินนะคะ ตรงนี้เฉียงๆแล้วก็สลับสับขวางนะคะ นี่นะ ทำจนหมดเลยค่ะ มาถึงส่วนตรงหนวดกระดองนะคะ นี่หนวดมัน เอาฟันมันออกด้วย นี่นะคะ มีฟันอยู่ เอามันออกเลยค่ะ ก็หั่นสักนิดนึง เนี่ยค่ะ ทำจนหมดเลยค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นลายอย่างนี้เลยนะ ต่อไปแกะกุ้งนะคะ นี่ นี่เราจะเอามันไว้นะคะ แกะก่อน เอาหางไว้สักนิดนึง นี่นะ หางมันก็เอาไว้จะได้สวยๆ เอาขี้ออกค่ะ เดี๋ยวมันจะเหม็นสาบออกซะ เนี่ยค่ะ ทำจนหมดเลยนะคะ เห็นนะ กุ้งเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปหั่นข่ากันค่ะ ตรงอ่อนๆก็หั่นอย่างนี้เลย ทีนี้เหลือตรงแก่ๆ นี่อย่างนี้ มันหั่นยาก เราก็ทุบเลยค่ะ นี่จะได้หอมๆนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ตะไคร้ก็ได้สองแบบ จะทำนี้ก็ได้ แล้วก็เป็นท่อนนะคะ หรือ โอ้ย ตะไคร้แข็งมาก เฉียงๆนะคะ ก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่ง แล้วแต่ถนัดนะคะ ต่อไปหัวหอม นี่ ทุบเลยค่ะ ทุบพอแตกพอจะได้หอมๆ นี่นะคะ มะกรูดนะคะ ส่วนหนึ่งนะคะ ใส่ไปก่อน เดี๋ยวเอาไปต้มเลยค่ะ หม้อเราก็ต้มน้ำรอแล้วนะคะ ก็ยังไม่เดือดก็ใส่ไปเลยค่ะ ใส่เกลือนะคะ ต่อไปเห็ดฟางก็ผ่าตามชอบเลยนะคะ จะผ่าสามหรือผ่าสี่ นี่อันนี้ใหญ่ดอกใหญ่ผ่าสี่เลยค่ะ นี่ค่ะ ทำให้เรียบร้อยเลย ทำจนหมดเลยค่ะ ผักชีฝรั่งระหว่างรอก็เตรียมเครื่องให้เรียบร้อยเลยนะคะ ใครชอบใหญ่ชอบเล็กหั่นเอาเลย นี่นะคะ ใบมะกรูดก็ฉีกรอเลยค่ะ เตรียมไว้เลย ต่อไปเอาพริกมาบุบนะคะ เตรียมเสร็จแล้วนะคะ เครื่องต้มยำเราก็เดือดสักพักเลยนะคะ หอมแล้วเติมน้ำปลาเลยค่ะ น้ำพริกเผานะคะ ผงปรุงรสค่ะ เติมน้ำมะนาวเทียมนิดหน่อยค่ะ พอน้ำเดือดดีแล้วก็ใส่ไปเลยค่ะ ของทะเลของเรา นะคะ เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวใส่เห็ดนะคะ ต่อไปใส่เห็ดนะคะ นี่ กุ้งสุกประมาณ 50% แล้วครึ่งหนึ่งยังไม่สุกดีนะคะ เติมเห็ดลงไปเลย กดๆจมน้ำหน่อยค่ะ พอใกล้เดือดแล้วก็คนได้เลยนะคะ คนดู นี่เดี๋ยวรอเดือดแล้วเราจะใส่นมกันนะคะ เดือดแล้วนะคะ ก็ใส่นมเลยค่ะ ใส่สุดท้ายเลยเพื่อที่ น้ำต้มยำเราจะได้ไม่เป็นก้อนนะคะ นี่ ทีนี้ก็รอเดือดอีกทีนึงเดี๋ยวใส่ผักค่ะ ระหว่างรอเร่งแก๊สแรงๆเลยนะคะ ก็เดือดแล้วนะคะ ก็ปิดแก๊สเลยค่ะ เติมผักเลยค่ะ นี่ ต่อไปยกออกมาปรุงรสเลยนะคะ ชิมรอบสุดท้ายนะคะ ตักแล้วนะคะ นี่นะคะ ต้มยำ ทะเลน้ำข้นค่ะ มะนาวต้องใส่สุดท้ายเลยนะคะ